สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการโลกรถยนต์ช่วง Formula Forum ครับ พบกับเราสองคนนะครับ ผมและคุณขวัญชัยประภัสพงศ์ครับ
ครับเมื่อประมาณต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางคณะของเราเนี่ยได้มีโอกาสไปชมงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งของโลกเลยที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่เจนีวาวันนี้เราจะมาดูครับว่าในมหกรรมยานยนต์เจนีวาครั้งนี้มีอะไรที่ใหม่บ้างครับ
คันแรกมาแล้วครับ
ฮะช่วงแรก หก คันนะครับก็จะเป็นรถ electric car หรือรถขับด้วยพลังไฟฟ้าล้วนๆเลยนะครับ
อันนี้ไม่มีไอพิษเลย
ครับ
อืม
อันคันแรกนะครับเป็นของค่าย Opel นะครับก็คือ Opel Ampera นะครับอันนี้เป็น
ความจริงมันมาจากแอมแพร์แล้วอ่ะแอมแอมแพร์อืม
แอมแปร์ซึ่งเป็นหน่วยวัด กระแสไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็ตั้งชื่อว่า Ampera นะครับก็เทคโนโลยีเนี่ยจะคล้ายๆกับที่เราเคยชมในรายการนี้แล้วของรถ Chevrolet Volt นะครับที่ที่ที่เคยเห็นที่ที่ดีทรอยต์ที่ดีทรอยต์นะครับ
อ๋อก็คล้ายๆโวลต์ที่เราเคยเห็นนะนะอืมครับ
คือเป็นรถไฟฟ้าที่นอกจากใช้มอเตอร์ขับแล้วนะครับคือเป็นมอเตอร์ขนาดใหญ่หน่อยนะครับคือหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกิโลวัตต์หรือหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเนี่ยนะครับก็ขับล้อหน้าแล้วก็รับไฟจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับซึ่งขับวิ่งด้วยแบตเตอรี่อย่างเราชาร์จไฟเข้าไปเต็มหม้อเนี่ยนะครับแล้วก็วิ่งด้วยแบตเตอรี่ก็วิ่งได้ไกลประมาณ
ครับ
สี่สิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรนะแล้วแต่ลักษณะการขับนะครับ
อืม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 
ทีนี้
ก็ขับไปทำงานกำลังดีอ่ะนะเออ
ครับ คือถ้าเป็นรถรถไฟฟ้าทั่วๆไปเนี่ยก็คือถ้าไฟหมดก็ต้องจอดหรือไม่ก็ต้องหาที่ที่เติมไฟแต่ว่าอัมเพร่าคันนี้จะมีติดเครื่องยนต์ขนาดเล็กๆไว้ด้วยนะครับเครื่องยนต์เนี่ยไม่ใช่เอามาขับล้อนะครับแต่ว่าเอาไปขับไปปั่นเป็นมอปั่นไฟเข้าเข้ามอเตอร์มอเตอร์ก็จะทำหน้าที่เป็น
อืมอืมอืม อ๋อ ปั่นไฟ เออ เออ
generator
อ๋อก็คือขับสดเลย
นะฮะก็คือเอาเอาให้เกิดไฟในในแบตเตอรี่แล้วก็ไป
เออ
ขับมอเตอร์วิ่งต่อไป
วิ่งต่อไปอีก
ไม่ไม่ใช่เอา
ครับ
เครื่องยนต์ไปขับล้อนะครับ
อืม
แต่มันต้องรอให้หมดก่อนหรือเปล่าหรือว่ามันจะมันยังไง
ก็ก็คือคือรายละเอียดเนี่ยนะ
ฉุกเฉินอ่ะยามฉุกเฉินอ่ะเออ
เนื่องจากว่า ขณะนี้รถเนี่ยยังไม่ออกขายนะยังไม่ไม่มีโอกาสไปขับเนี่ยยังไม่ทราบรายละเอียดมาก
ครับ ยังไม่รู้
ครับ
นะทราบแต่ว่าหลักการคืออย่างนี้ฮะคือถ้าไฟ
ครับ
หมดแบตหม้อแบตเตอรี่ก็มีเครื่องยนต์ปั่นไฟเข้าหม้อแบตเตอรี่แทน
เออ
แต่ไม่ได้เอาเครื่องยนต์ไปขับนะ
ครับ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่
ครับ
เครื่องยนต์ไปปั่นไฟแล้ว
เครื่องยนต์ครับ ไปปั่นไฟ
ครับ
เอาไฟเนี่ยมาขับเออ
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งก็พอใช้วิธีอย่างนี้นะครับแทนที่วิ่งได้แค่
เออเออ
สี่สิบถึงแปดสิบ กิโลใช่ไหมมันก็จะยืดได้ไปถึงถึงประมาณ ห้าร้อย กิโล
โอ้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 
ครับแต่ก็ต้องเปลืองน้ำมัน
อ่า
ใช่ไหมครับคือเปลืองเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเพราะฉะนั้นเป็นรถไฟฟ้าที่จะบอกว่า zero emission ก็ไม่ได้อะ
ไม่ได้แล้วสิ
ครับ
เพราะว่ามันต้องมีการเครื่องยนต์ทำงานแต่ว่าน้อยนะคือถ้าเราไม่อยากให้มี
อ่า เออ
emission เลยก็คือ
อย่าให้เครื่องยนต์ทำงาน
ก็ ใหญ่ครับก็คือวิ่ง แปดสิบ กิโลเมตรก็เติมไฟ
แล้วไฟเนี่ยหมายความว่าเราก็ใช้วิธี plug in ใช่ไหมก็คือไปเสียบไฟบ้านไฟไฟที่บริษัทสำนักงานอะไรได้หมดอืม
ใช่ครับก็คือต้องไป ถูกต้องครับถูกต้องก็คือก็ไปมีมีที่เสียบถ้าเป็นใช้ไฟบ้านประมาณ สองร้อยสามสิบ โวลต์หรือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์อย่างบ้านเราเนี่ยนะครับเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง
ครับ สี่ชั่วโมงอ๋อครับ
ครับก็เป็นเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับที่นิยมใช้กันตอนนี้นะครับ
ครับ ก็เรียกว่าชาร์จก่อนนอนนะ
ก็เป็นรถ
ตื่นตื่นมาก็ขับได้เลยนะ
เป็นรถที่วิ่งได้ไม่ค่อยเร็วนะฮะก็คือ
อืม
ได้ ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม อ่ะอันนี้เปลี่ยนมาเป็น
ครับคันที่สองนี่
สมาร์ทสิเนี่ยนะ
อันนี้อันนี้อย่าเพิ่งเตรียมเงินไว้ซื้อนะฮะคือเขาเขายังไม่ทำขายนะฮะ
อืม
ครับ
ยังเป็น concept car หรือว่ารถแนวคิดของค่ายสมาร์ทซึ่งสมาร์ทนี่ บ้านเรานี่คงจะไม่ค่อยคุ้นนะฮะจริงๆก็คือเป็นยี่ห้อหนึ่งของค่ายเบนซ์นะฮะของค่าย แต่ว่าเป็นรถที่ออกแบบสำหรับนั่งได้แค่สองคนนะคันเล็กนี่แหละนะครับแล้วก็เป็นรถอันนี้ไฟฟ้าล้วนๆเลยนะครับ
อืมอืม
คือไม่ไม่มีเครื่องยนต์สำหรับปั่นไฟเข้าหม้อเหมือนคันแรกนะครับนี่เป็นรถขับล้อหลังนะแล้วก็ ไม่มีหลังคาไม่มีกระจกข้างนะกระจก
ไม่มีอะไร
อืม
หน้ายังแทบไม่มีเลยนะครับ
ทั้งนั้น
อื
<laughs> ไม่มีอะไรทั้ง
นะครับ
ม
นั้น
ก็เป็นรถขับล้อหลังด้วย
ครับ
มอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กนะฮะสามสิบกิโลวัตต์หรือแค่สี่สิบเอ็ดแรงม้าเท่านั้นเองครับ
นโยบายเดียวกับทาทานาโน
ครับแล้วก็เป็นแบตเตอรี่ที่เอ๊ะเป็นเป็นมอเตอร์ที่แปลกหน่อยคือมีปุ่มให้กดนะฮะถ้าต้องการเพิ่มพลังนะกดปุ่มเรียกปุ่มปุ่ม boost นี่นะฮะ
<laughs> อืม
จากสามสิบกิโลวัตต์ก็จะได้เพิ่มอีกห้ากิโลวัตต์นะครับ
อ๋อคือได้กำลังมาเฉยๆอีกห้ากิโลวัตต์เออ
ฮะ ฮะ ก็เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเหมือนกันนะครับก็ประจุไฟเต็มหม้อครั้งหนึ่งก็วิ่งได้ไกลหน่อยอันนี้คือหนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลเมตรนะครับอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อเออหกสิบฮะศูนย์ถึงหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็
อืม
ห้าจุดห้า วินาทีนะครับความเร็วสูงสุดก็เอาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็พอถมเถละ
คือเขาไม่ให้เอาเร็วกว่านี้เพราะว่าถ้าเร็วกว่านี้แล้วมันจะเปลืองไฟมากเลยนะครับ
อืมอืมอืม
ชาร์จแบตเตอรี่นะฮะ แบบ Quick Charge ซึ่งได้ไฟแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะก็ใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีขอขอ
ก็เร็วมาก
ครับขอพูดเรื่องแบตเตอรี่นิดนึง
เอาสิ
คือ Quick Charge เนี่ยนะฮะ
อืม
เดิมทีผมก็สงสัยเพราะพอพูดถึง Quick Charge ทีไรเขาจะบอกว่าร้อยละแปดสิบ
อืม
ก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไม
ทำไมถึงได้ร้อยละแปดสิบ
ไม่เอาแค่ร้อยละแปดสิบทำไมไม่เอาร้อยละร้อยนะครับ
เออ
ก็ ไปคุยกับเพื่อนที่เป็นวิศวกรไฟฟ้า ซึ่งซึ่งทราบเรื่องนี้ดีก็บอกว่า
อืมอืม
ไอ้วิธี quick charge เนี่ยนะครับไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ยเร็วมากเลย อย่างที่บอกคือ สี่สิบห้านาทีแต่อีก
อ๋ออืมอืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังเนี่ย
มันอืดหน่อย
มันจะมันจะช้ามากเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้า
<laughs>
quick charge แล้วเนี่ยก็เอาแค่ แปดสิบ พอ เพราะถ้าเอาให้เต็มร้อยเนี่ยมันก็ไม่ใช่
อ่า
quick charge ละ
อ่
มันจะไม่ควิกนะ
มันจะเป็นมันจะเป็น slow charge นะครับ
า
เพราะฉะนั้น quick charge ซึ่งใช้เวลาสั้นๆเนี่ยก็จะทำแค่ร้อยละแปดสิบหรือ
เอาละ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
ก็อย่าไปหวังมันมากก็เอาแค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ว่างั้นเถอะอืม
ครับ นะ แล้วก็ รถนี้นะครับตัวถังก็ทำจาก glass fiber reinforced plastic คือเป็นพลาสติกที่มี glass fiber เสริมความแข็งแรงเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ไอ้พวกก็ที่นั่งพวกหน้าปัดพวกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ต้องใช้ วัสดุที่เรียกว่าเป็น weatherproof ก็คือฝนตกเปียกก็ไม่เป็นไรนะฮะลมพัดก็ไม่เป็นไร
อืม
แล้วแล้วก็ที่ตรงพื้นรถนะฮะก็จะมีช่องไว้ระบายน้ำไหลลงข้างล่างด้วย
อ๋อเผื่อเผื่อฝนมา
ฮะเพราะว่าไม่มีหลังคาครับไม่มีหลังคา
<laughs> เรียกว่ากันน้ำท่วม <laughs> กันน้ำท่วมรถนะเออ
แต่ว่าเขาก็ทำเป็นเหมือนกับเป็น หลังคาชั่วคราวให้ด้วยนะฮะ
อืม
คลุมให้แต่ว่า
อย่างนี้ก็มา
คือคือถ้าทนไม่ได้ก็เอาหลังคาขึ้นมา
มาขับช่วงสงกรานต์ได้
ฮะโอ้ยนี่
เออมาเล่นเล่นน้ำสงกรานต์
ช่วงสงกรานต์นี่
น้ำไม่ขัง
บ้านเราเนี่ยดีเลย
จะสนุกมากเลยนะครับ
ดีกว่ากระบะอีกนะอย่างเงี้ยเออเออ
เออ ได้ขึ้นไปลำกันบนนี้เลย
แต่แต่แต่อาจจะเหงาหน่อยนะฮะเพราะว่านั่งได้แค่สองคน
นี่
ไอ้มาเมืองไทยเราบรรทุกได้
ครั้งครั้งที่ไปดูเนี่ย GENEVA MOTOR SHOW นี่มัน
ครับ
ครับ
เป็นครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งที่แปดสิบเอ็ดละฮะ
แปดสิบเอ็ดนะอ๋อครับครับครับ
แปดสิบเอ็ดครับ
เขาจัดทุกปี
จัดกันมาก็เกือบร้อยปีนะแต่มีเว้นบ้างเพราะนั้นรวมแล้วพอนับถึงปี สองพันสิบเอ็ดนี่ก็ครั้งที่แปดสิบเอ็ดพอดี
แปดสิบเอ็ด
ครั้งที่นะคือไม่ใช่ปีที่ครั้งที่เออครับ
ครับครั้งที่แปดสิบเอ็ด
เอาล่ะครับก็มาดูกันต่อ นี่ไปถึงสมาร์ทยังอยู่ที่สมาร์ทอยู่ใช่ไหมสมาร์ทนี่เขาว่าเบนซ์เนี่ยไปลงทุนเพราะว่าต้องการจะเอามาแข่งกับมินี่ใช่ไหม
คืออย่างนี้ฮะคือ ไม่ไม่ไม่ความจริงคนละขนาดเลยนะฮะอันนี้จะเล็กกว่ามินี่
อันนี้เล็กกว่าอ่า
ครับคือไปร่วมทุนกับบริษัทผลิตนาฬิกาสวอชสวอชนี่นาฬิกาแฟชั่นเนี่ยฮะของของของสวิตเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยฝ่ายสวอชถอนตัวฮะเบนซ์ก็เลยซื้อเข้ามาเป็นของตัวเองหมด
อ่า นาฬิกาเด็กเล่นเด็กเล่นเออ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้นะครับ
อืมอืมอืมรวยซะอย่าง
คันนี้นะฮะอันนี้เป็นชื่อว่า Rinspeed
อืม
Bamboo หรือถ้าอ่านเป็นภาษาอังกฤษก็ bamboo ซึ่งแปลว่าไม้ไผ่เนี่ยนะครับ Rinspeed นี่เป็นเป็นผู้ผลิตรถยนต์ของของสวิสนะฮะก็ไม่ได้ผลิตอย่างเป็นล่ำเป็นสันนะฮะส่วนใหญ่ก็คือทำพวกรถ
โอ้
concept car หรือรถแนวคิดนะครับแล้วก็
ทำแล้วทำขายหรือเปล่า
ไม่ไม่มีผมยังไม่เห็นว่ามีขายเลยนะครับแต่ว่าทำออกมาแล้วก็
หรือมีอาจจะเราไม่เห็นก็ได้มีน้อย
ฮะฮะอาจจะอาจจะน้อยจนจนจนเราไม่ไม่เคยเห็นนะครับ
อืม แต่คนให้ทุนเขาเยอะนะคนให้ทุนก็พัฒนานี่เยอะมากเลย
นะ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะฮะที่ใช้ใน concept car ก็เอาไปใช้ในรถจริงแต่ว่าคงไม่ทั้งหมดอย่างคันที่เห็นเนี่ยนะครับก็เป็นรถสไตล์เดียวกับที่เราเรียกกันว่า beach buggy อ่ะนะฮะคือรถเราไม่ไปขับเล่นตาม
อืม ชายหาด
ชายหาด
ชายหาดชายทะเลเลยนะ
ครับ ครับ
ก็เป็นรถที่หน้าตาก็ดู ธรรมดาธรรมดานะฮะจะดูแบบกับ
อืม
ค่อนข้างจะแบบอะไรเรียกว่าดั้งเดิมเลยนะฮะเหมือนกับคือขอให้นั่งเข้าไปได้อะนะฮะ
อืมอืมอืม
คือ ประตูก็ไม่มีนะครับกระจกข้างก็ไม่ต้องมีนะหลังคาก็มีนะฮะแต่เป็นหลังคาพลาสติกแล้วก็ถอดออกมาได้นะครับถอดแล้วไปเป่าลมนะฮะก็ไปทำเป็นแพชูชีพเล่นน้ำได้เลยนะฮะนี่เขาออกแบบไว้อย่างเงี้ยนะครับ
อืม อันแน่ เออเออเออ
อืมก็ก็แปลกดี
เฉพาะหลังคาใช่ไหม
ฮะหลังคาแล้วก็เป็นรถที่
อืมอืมอืม
ขับด้วย มอเตอร์ไฟฟ้าไม่มีเครื่องยนต์เหมือนกันนะครับเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กๆเนี่ยนะฮะ
ไร้มลพิษเหมือนกัน
แค่ ห้าสิบสี่กิโลวัตต์หรือแค่เจ็ดสิบสามแรงม้านะครับแบตเตอรี่นะครับก็ขนาดสิบหกกิโลวัตต์ชั่วโมง เติมไฟหนหนึ่งนะครับ วิ่งได้ประมาณหนึ่งร้อยห้ากิโลเมตรซึ่งก็ถือว่าไกล
พอสมควร
พอสมควรนะครับแต่ว่าความเร็วสูงสุดก็
อืมอืม
จ้อยล่อยนะฮะคือจำกัดไว้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้ยพอถมเถแล้ว
ซึ่งก็วิ่งวิ่งเป็นชายหาดนี้ก็
อืม
พอแล้วนะครับก็ เป็นรถขับล้อหน้านะฮะแล้วเห็นไหมฮะตุ๊กตูนตัวการ์ตูน
ตุ๊กตาอืม
เป็น อันนี้นี่ไม่ใช่เขียนกันเล่นๆนะฮะคนเขียนเนี่ยถือว่าเป็น artist เลื่องชื่อของอเมริกาเลยนะฮะอยู่ในอยู่ในนิวยอร์กนะชื่อว่านายเจมส์
อ๋อเหรอฮะอ่าครับ
ลิซซี่นะฮะ
เออเขาเก่งยังไงเขาเก่งเรื่องเรื่องวาดการ์ตูนเนี่ยแหละ
ในบ้านเราคงไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ ฮะเป็นเขาเรียกเป็นเป็นเอ่อ pop artist นะฮะ
โอ้ก็เรียกว่าเอาศิลปินมาช่วยออกแบบอะนะ
pop artist
เอาเอาดึงชื่อมาด้วยดึงชื่อมาด้วย
ใช่ครับแล้วก็ไม่ไม่ไม่ทราบว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นหรือเปล่านะฮะตรงตรงเสาเสาอ่าหลังคาตัวกลางเนี่ยนะครับ
อืม
มันจะมีเป็นรูปนกนะฮะนกเขาตั้งชื่อว่า Lizzy Bird ก็คือนกของนายลิซซี่คนเขียนเนี่ย
ตะกี้รู้สึกเห็นไปแล้วนะ
ฮะนกเนี่ยนะมันจะเปลี่ยนสีได้เพื่อสะท้อนความรู้สึกของคนขับหรือคนที่นั่งในรถเนี่ยนะครับ
อ๋อเหรอ
คือถ้านกตัวนี้ถ้าเป็นสีเขียวนะ เขาจะเป็นสัญญาณบอกว่า I am single นี่นี่นี่อันตอนนี้เป็นสีฟ้า
นี่เนี่ยนี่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  อ่าอ่า
สีฟ้านี่แปลว่า I need a break คือขอขอพักตั้งหน่อยอ่านะ
อ่าจะอยากพักละอ่าขอพักหน่อยเหนื่อยสักหน่อย
ถ้าถ้า ถ้าเป็นสีสีสีเขียวคือ I am single คือ
เออฉันเป็นโสดอยู่อันนี้ดีดี
ผมฉันโสดนะอ่า ถ้าเป็นถ้าเป็นเป็นอ่าผมพูดผิดฮะคือสี
เออ
blue blue หรือน้ำสีฟ้าเมื่อกี้แปลว่า I am a party mood
party mode หมายความว่าอยากจะสนุกอ่าอยากจะเล่นปาร์ตี้เออ
คืออยากจะอยากจะสนุกแล้วนะฮะอยากสนุก ถ้าเป็นสีสีสีส้มก็เป็น I I need a break คือขอพักหน่อยนะครับ
อ๋อก็จะสลับกันตะกี้สลับกัน
สลับกัน
คือมันคงร้อนเต็มที่
ฮะ
สีส้มเนี่ยใช่ไหมก็ขอ
ฮะฮะ
มันเปลี่ยนเองสีมันเปลี่ยนเองหรือว่าเราเรา
พักสักหน่อย หรือเราต้องไปเปลี่ยน
สงสัยจะมีปุ่มให้กดนะ
<laughs>
คือสื่อสารกับคนภายนอกแบบแบบเป็น
เออเออ
อย่างนี้เราก็กดโสดตลอดโสดตลอด
พ็อป นะฮะ
คือคือดีเหมือนกันนะคือเป็นการสื่อสารอารมณ์นะ
แต่ถ้าอย่าง ฮะฮะ
ให้
เออ
ใช่ครับเป็นการ
ให้คนรู้เอ้ความจริงมันเล่นเล่นในบ้านเราดีเหมือนกันนะ
ค่ะ
เวลาเราไม่อยากเล่นสงกรานต์นะนะ
ครับ
เออเนี่ยกดปุ่มแดงแหละนะ
เออ
เออบอกอย่าฉีดฉันนะ
แต่ถ้าอย่างคุณคุณขวัญชัยกดกดปุ่มเขียวที่แปลว่า
อะไรทำนองนี้นะ
I'm single เนี่ยคงไม่มีคนเชื่อนะครับ
<laughs> อาจจะกดผิดไง
ครับครับครับก็ก็หน้าตาก็เหมาะที่จะเป็นรถวิ่งชายหาดวิ่งใน
เออ
ทะเลทรายยังได้เลยนะฮะ
รถวิ่งตามเกาะเกอะอะไรเนี่ย
นี่คนไทยซื้อมาต้องเอามาทำเปิดท้ายขายของนะ
นะครับ ครับ
นะฮะได้ได้เลยนะเนี่ยนะ
ฮะฮะมีมีลูกเล่นเยอะฮะพวกพวกพวก
ฮะ
ลักษณะป๊อปอย่างที่ว่าเนี่ยเป็น pop artist อย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ
อืมอืมอืมเอาอันนี้จริงจังหน่อย
ครับคันนี้อันนี้อันนี้ หน้าตาเหมือนเหมือนกับจะเป็นรถที่เตรียมออกขายแต่ยังนะฮะยังเป็น concept car อยู่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นของนิสสันนะฮะเขาตั้งชื่อว่า
อืม
S โฟร์ ฮะ
อืมอืม
หน้าตา รูปทรงเนี่ยฮะสไตล์เดียวกับรถนิสสัน แฟร์เรดี้ Z หรือว่านิสสัน สามเจ็ดศูนย์ Z ที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ยนะครับ
โอ้นี่ขึงขังเอาเรื่องเลยนะฮะ
ฮะก็ประตูนี้ก็ปิดเปิดแบบ พิสดารหน่อยนะฮะคือไม่ทราบจะเห็นในภาพนี้เปล่า
เปิดยังไง
ฮะ
ใกล้จะเห็นแล้ว
นะ
<laughs> ยังมีพิสดารกว่าที่
แต่ลักษณะ
มีพิสดาร
เคยมี
ปีกนกครับก็เป็นรถที่
กว่าอีก
ขับด้วยไฟฟ้าล้วนๆอีกนะครับ
อ้าว อ้าวแล้วประตูไปไหนตกลง
ครับ
เห็นไม่ชัดใช่ไหมครับ
เปิดไปแล้วอ่ะ
เปิดไปแล้วอ๋อ
จะมีเปิดเป็นสองจังหวะนะครับ
อ๋อครับ
ตัวประตูนะครับ ก็เป็นรถไฟฟ้าล้วนๆอีกเหมือนกันนะครับก็เป็นใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด แต่อันนี้แปลกนิดนึงคือใช้มอเตอร์สองชุดนะฮะชุดหนึ่งขับล้อข้างซ้ายชุดหนึ่งขับล้อข้างหลัง
อ๋อ
เอ้ยหลังข้างขวาล้อหลังทั้งคู่นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ก็ลิเธียมไอออน
อืมอืมอืม เอ๊ะแล้วมันจะไปสัมพันธ์กันยังไงขับคนละล้อเนี่ย
ที่ หากขับล้อคือจะไม่เท่ากันนะฮะ
อืม
เวลาเลี้ยวเนี่ยมันจะจะดีตอนเลี้ยวฮะคือ
อ๋อ
ความเร็วของล้อมันจะมันจะช่วยให้ใช่ครับใช่ครับครับครับ
ล้อในมันจะเลี้ยวน้อยกว่าใช่ไหมเออเออ
ก็ประจุไฟครั้งหนึ่งก็วิ่งได้ อันนี้ไกลฮะสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรเลยนะครับแล้วก็บอกว่า
อืม
เร็วฮะเร็วเพราะว่า
อ๋ออันนี้เขาเรียก
ศูนย์
zero emission เลยนะ
zero emission คืออย่างที่ว่าครับคือขับ
ไม่มีไร้มลพิษ
ขับด้วยมอเตอร์ล้วนๆแล้วก็ใช้แบตเตอรี่อย่างเดียว
ใช่ เอามาใช้ในโครงการลมหายใจไร้มลทินได้พอดี
ศูนย์ถึงร้อยก็แค่ต่ำกว่าห้าวิฮะก็ถือว่าเร็วนะครับ
อ๋อครับ
เขาใช้คำขวัญว่ารถคันนี้นะครับแสดงให้เห็นว่า how a sports car of the future might look ก็คือ
อืม
รถสปอร์ตสำหรับอนาคตมันต้องหน้าตาอย่างนี้นะครับ
อนาคตอืม
ดุเหลือเกินน่ะหน้าตา
นะ
แต่ท่าทางดุนะ
<laughs>
ครับของของของนิสสันนะครับ
ท่าทางดุเอาเรื่องทีเดียวอืมอืมอืม
นะก็ก็จะมีมีลูกเล่นอะไรต่างๆมากมายซึ่งซึ่งก็ไม่รับประกันนะฮะว่า
อื ม
พอเป็น production car หรือรถที่ทำขายจริงแล้วมันจะเหมือนมีทุกอย่างหรือเปล่านะ
แล้วมันจะหน้าตา ยังไง
โอ้นี่ตะกี้เหมือนสมองหัวใจเลยนะอ่าเต้นตุบตับตุบตับเลย
ก็คงไม่เหมือน อ่านี่ครับแสดงรถ
โอ้โหมัน sport car จริงๆสวย
อันนี้คงไม่ใช่วิ่งจริงนะฮะคงจะเป็น
อันนี้เป็นกราฟิก
กราฟิก
กราฟิกนะ
ครับ
แต่ของจริงออกมางี้ก็วิ่งสวยเลยนะ โอ้ดู
เสียดายแล้วไม่ได้ยินเสียงด้วยนะฮะ
อืม แน่แน่แน่กลับมาใหม่อ่ะ
นะครับ
กลับมาเป็น
เอส โฟร์ ฮะชื่อชื่อของเขา
อ่าเป็นชื่อของเขาอืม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 
เอสโฟร์
จะจะ ออกมาเมื่อไหร่ครับเนี่ย มีแผนอะไรไหม
มีแผนหรือเปล่า
คือคือยังไม่บอกอะไรฮะก็ทำให้ดูก่อน
ครับ
อู้บูลลี่บูลลี่น่ารักมากน่ารักบูลลี่นี่ผมชอบมาก
ครับ บูลลี่บูลลี่ นะครับ ของ Volkswagen ของเยอรมนีครับก็เป็นหน้าตา เหมือนกับรถโบราณนะฮะ